ทั้งๆที่ยืนยันไว้ในย่อหน้าต่อมาว่า เรื่องการตัดสินความถูกต้องในพระพุทธศาสนานั้น พึงต้องถือตามหลักของพระธรรมวินัยเป็นใหญ่ แต่พอเขาอ้างพระวินัยหน้าหนึ่งให้ดู กลับไปเกาะอยู่อีกหน้าหนึ่ง ทั้งๆที่ข้อความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กัน พอจำนนด้วยหลักฐาน เขากลับอ้างว่า พระไตรปิฎกเป็นหนังสือที่คนเขียนขึ้น และผ่านกาลเวลานานแล้ว มีความผิดพลาดมาก เลยไม่รู้กันว่า หลักของพระธรรมวินัยที่ว่านั้น หมายถึงพระธรรมวินัยที่มีหลักฐานปรากฏในที่ใด หรือจะเอาที่หนังสือหลักสัตถุสารแสงศูนย์ ข้อความต่อมาในแสงศูนย์ฉบับดังกล่าว ได้อ้างพระราชบัญญัติคณะสงฆ์มาตราที่ 18 มา แล้วต่อด้วยพระพุทธดำรัสที่ตรัสแก่พระอานนท์ให้ถือเอาพระธรรมวินัยเป็นศาสดาแทนพระองค์ ดังกล่าวข้างต้น แล้วมาจบลงด้วยข้อความที่น่าประทับใจมากกว่า ฉะนั้น ภิกษุทั้งหลายในธรรมวินัยนี้จึงต้องพึงระวังให้มากในการแสดง หรือบัญญัติสิ่งใดก็ตาม เพราะหากแสดงสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมว่าเป็นธรรม แสดงสิ่งที่เป็นธรรมว่าไม่เป็นธรรม แสดงสิ่งที่ไม่ใช่วินัยว่าเป็นวินัย แสดงสิ่งตถาคตไม่ได้บัญญัติไว้ว่า ตถาคตบัญญัติไว้ แสดงสิ่งที่ตถาคตบัญญัติไว้ว่า ตถาคตไม่ได้บัญญัติไว้ ดังนี้แล้ว ระวังจะเป็นผู้ทำสังฆเภทโดยไม่รู้ตัว ดีมาก น่าคิด น่าศึกษา และน่าอนุโมทนา เพราะข้อความเหล่านี้ออกมาจากพระไตรปิฎกจริงๆ นอกจากประโยคสรุปข้างล่าง ปัญหาที่น่าคิดน่าศึกษาคือ ทำไมแสงศูนย์จึงนำข้อความนี้มาลงไว้ เมื่ออ่านข้อความจากต้นเรื่องมาแล้วจะพบว่า หนังสือแสงศูนย์ต้องการจะชี้ให้ทราบว่า 1. การเป็นพระอุปัชฌาย์ของโพธิรักษ์ถูกต้องตามพระวินัย แม้พรรษาจะไม่ครบ10ตามที่มีพระวินัยกำหนดไว้ก็ตาม 2. การกำหนดให้มีการแต่งตั้งเสียก่อน จึงเป็นอุปัชฌาย์ได้นั้นเป็นคำสั่งของเถรสมาคม เถรสมาคมจึงบัญญัติสิ่งที่พระพุทธเจ้ามิได้บัญญัติขึ้น แสดงสิ่งที่ไม่ใช่วินัยว่าเป็นวินัยเป็นต้น ทั้งๆที่ข้อกำหนดให้มีการแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์เสียก่อน จึงจะบวชกุลบุตรได้ เป็นพระบรมราชโองการ เป็นพระราชบัญญัติ ถือปฏิบัติกันมาตั้งแต่รัชสมัยของรัชกาลที่ 5 นับว่าสามารถในการพูดจาวกวน เพื่อยกตนข่มท่าน ได้อย่างน่าเชื่อ อันเป็นเอกลักษณ์ของสำนักนี้ได้เก่งมากทีเดียว แต่อย่างไรก็ตาม แสดงว่าเราศึกษาพระไตรปิฎกเล่มเดียวกัน ในประเด็นที่ยกมานั้น จึงเป็นความถูกต้องดีงาม แสดงให้เห็นถึงการยอมรับว่า ข้อความที่ตอนที่ยกมานั้น เป็นหลักในพระธรรมวินัยจริงๆ จึงน่าจะเข้าหาหลักฐานมาตรวจสอบเทียบเคียงกันดูว่า เวลานี้ ขณะนี้ ใครกำลังมีพฤติกรรมที่หมิ่นเหม่ต่ออนัตตริยกรรม ข้อสังฆเภท และบัญญัติสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงบัญญัติขึ้น ขอสาธุชนทั้งหลาย พึงพิจารณาด้วยใจกลาง ใครใกล้ต่อสังฆเภท ในจุลวรรคสังฆเภทขันธกะ ข้อที่ 387 เป็นต้นไป ความว่า พระเทวทัตพบกับพระอานนทเถระในกรุงราชคฤห์ หลังจากที่ท่านได้ปฏิบัติการหฤโหดมาครั้งแล้วครั้งเล่า ท่านได้บอกพระอานนทเถระว่า ท่านอานนท์ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผมจักทำอุโบสถสังฆกรรม แยกจากพระผู้มีพระภาคเจ้า แยกจากพระสงฆ์ เมื่อพระอานนทเถระนำความนี้มากราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าให้ทรงทราบ พระพุทธองค์รับสั่งว่า ความดีคนดีทำได้ง่าย คนชั่วทำได้ยาก ความชั่วคนชั่วทำได้ง่าย แต่อารยชนทำความชั่วได้ยาก พอถึงวันอุโบสถวันหนึ่ง พระเทวทัตลุกจากอาสนะ ประกาศให้พระสงฆ์ลงมติด้วยการจับฉลากว่า ใครจะอยู่ฝ่ายของตน หรือฝ่ายพระพุทธเจ้า มีพระหนุ่มบวชใหม่ หลงคล้อยตามท่านถึง500รูป การกระทำของพระเทวทัตดังกล่าวนี้ ได้ชื่อว่า สังฆเภท คือการทำลายสงฆ์ให้แตกจากกัน จัดเป็นอนันตริยกรรม คือ กรรมหนัก ห้ามสวรรค์ ห้ามนิพพาน อยู่ในฐานะเดียวกับพระต้องปาราชิก ณ วัดหนองกระทุ่ม ตำบลลูกนก อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม ในท่ามกลางสงฆ์ซึ่งประชุมกันประมาณ 180 รูป เจ้าสำนักสันติอโศกในปัจจุบัน ซึ่งได้บวชเป็นสัทธิวิหาริกของพระครูสถิตวุฒิคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองกระทุ่ม ได้นำบริวารของตนจำนวนหนึ่งเข้าไปในท่ามกลางสงฆ์ ประกาศให้สงฆ์ทราบว่า ตนขอแยกออกไปจากสงฆ์ ไม่ขึ้นอยู่ในปกครองของคณะสงฆ์อีกต่อไป ถึงไม่บอกว่าแยกอุโบสถสังฆกรรมจากสงฆ์อย่างพระเทวทัต แต่ผลก็ออกมาอย่างเดียวกัน ยิ่งไปกว่านั้น ยังได้เข้าไปหาพระอุปัชฌาย์ซึ่งกำลังอาพาธหนัก บอกคืนความเป็นอุปัชฌาย์และสัทธิวิหาริกต่อกัน พร้อมกับประกาศว่า จะขอไหว้พระห่มเหลืองเป็นครั้งสุดท้าย ทำให้ท่านพระครูสถิตวุฒิคุณตกใจและเสียใจมาก เพราะก่อนจะรับเข้าบวชในสำนัก ได้ตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า จะอยู่ในโอวาทคำสอน ถือนิสัยอาจารย์ แต่พอบวชเสร็จไม่ยอมทำตามข้อตกลง ทั้งยังได้แสดงความรู้สึกของตนที่มีต่อพระสงฆ์ว่า กินแล้วนอนเหมือนหมูเหมือนหมา เพราะความเสียใจผิดหวัง อาพาธของพระครูสถิตวุฒิคุณก็กำเริบหนัก ท่านได้มรณภาพไปหลังจากโพธิรักษ์ประกาศแยกตนออกจากสงฆ์เพียงเดือนกว่าๆเท่านั้น